ปราสาทพนมรุ้งเป็นศาสนสถานที่เป็นศูนย์รวมความงดงามในด้านศิลปกรรมและสถาปัตยกรรม โดดเด่นที่การเลือกสถานที่สร้างปราสาท เริ่มจากทางเดินเชิงเขาที่ปูด้วยศิลาแลง ขึ้นไปตามขั้นบันไดสูงชัน สู่ที่ตั้งองค์ปราสาทชั้นบนสุด ที่อยู่สูงเหนือภูมิประเทศโดยรอบ เปรียบเสมือนกำลังเดินขึ้นสู่สวงสวรรค์ มีความประณีตบรรจงในการแกะสลักหน้าบันและทับหลัง รูปแบบศิลปะแบบนครวัด ราวกลางพุทธศตวรรษที่ 17 เล่าเรื่องพระศิวะนาฏราช พระอุมามเหศวร พระศิวะมหาเทพ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ พระกฤษณะ และมหาภารตรามายณะ ชีวประวัติของนเรนทราทิต เรื่องดาบส นักพรตและพิธีกรรม โดยทับหลังรูปฤาษีห้าตนหน้าห้องคับพคฤหะ หมายถึงพระอิศวรในพรตของฤาษีในไสยวนิกาย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย